โดยกับสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสุขุสุขคนเด้อมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับน้องแหล่อยู่ดินแม่เฒ่าสวยๆแล้วพี่น้องแค่แน่มื้อนี้แดดออกเนาะพี่น้องฝนบ่ได้ตก โดยมาดินแม่เฒ่าสิมาตำหมี่กินเนาะพี่น้องยามถึงเที่ยงบ่ายๆแล้วตอนนี้ก็พี่น้องเอ้ยโดยอ่ะสิไปเบิ่งกันเลยพี่น้องโดย มาพี่น้องเอ้ยอืมอืมแม่เฒ่าเห็นหยังเด้นี่เนาะสบายดีแม่เฒ่า
สบายดี
เลยกินข้าวกับหยังนี่นะ
แกงหน่อไม้ตำมะฮุ่ง
อ่าแต่แสบเนาะ
แซ่บแกงหน่อไม้แซ่บอยู่
อีหยังสานี่นะ
ตำมะฮุ่ง
อืมทางกินตำบักหุ่งน้ำเนาะ
ตำมะฮุ่งเขา
ผักน้อยๆจะตำเองบ่นี่
ดำดี
<laughs>
ผักเลย
มาแต่จักโมงเช้านี่
เจ็ดโมง
เจ็ดโมงเพื่อฮอดพี่เนาะโดนเติบ
บ่ได้มานำตาทองเขาชน
อืม มานำเพิ่น มานำเขา
อืมเขา
ทางนั้นก็ตำบักหุ่งเนาะ
แต่มาหุ่งเนาะก็นี่บ่มีบาท
กินตำแล้วมามากินแกงหน่อไม้ <laughs> กินกินกินไปแต่แสบเนาะจ้ะนี่เฮาจนอยากนำ
นี่นะได้กิน
อืมทางนี้ก็แป้งหลุด สบายดีเด้อ <laughs> ทางไอวันเพิ่นแป้งหลุดให้น้องเหลเนาะพี่น้อง เวลาขี่ไปมันจึงสบาย มันจึงบ่ดับท้องฟ้าแดดๆเลยมื้อนี้อืมตำแล้วเลยทางนี้อืมเป็นตาแสบกระโดด
นี่เป็นแต่แค่แบบนี้อืม
น้ำเริ่มร้อนแล้ว
สบายดีเด้อ
สบายดี อืมเปิดตั้มมากินอัน
<laughs> มื้อนี้มาตำบักหุ่งกินนำกันหลายคน
อืมกินนี่
อืม
แม่เฒ่าเพิ่นตำกินก่อนแล้ว
ไม่กินไม่จำ
อืมมาพี่น้อง
พอดีบ่บ่ได้เผ็ดแห้งบ่มามาทางนี้กะ สบายดีเด้อพี่นาง
สบายดี
โดย มื้อนี้มากินตำนำกันเนาะ
ลวกเทื่อห่อก็เนาะ ลวกพร้อมกันเลย
ลวกซองเลยก็ได้
มาหุงกับผักหลายเติบพู ยังหลายอยู่
แม่ถามจะก็คือบ่กินน้ำ น้ำเกี๊ยวนี่ได้
กินได้ดิ
กินไหม
กิน
มา
ไม่ถามตกใจกันก่อนเออเป็นอันนั้นเอาเอาซาลวกก่อนก็ได้ลวกบ่สุกปานใดเออบ่แม่นแบบบ่เปื่อยปานใดหั่น
อืม อืม ลวกหมี่ตำน้ำเนาะกินตำมะหุงกับลวกหมี่ตำน้ำ
หลายคนจึงแซ่บ
แม่นแล้ว
โอ้ยคำน่ะ ไว้
น้ำบ่ ยังไม่ถัก
หาได้คือได้ข้างคำแน่
จะไปตัดฟืนบ่
เอาจิตตั้งตีนั่นอย่าไปตัดไป
มาลวกหมี่ตำสองห่อเนาะสองห่อก็พอดีกินแหละ เพราะว่ามีตำมะหุงนำ
เนี่ย
สองอย่าง
ลวกบ่สุกปานใด
กินแบบง่ายๆมื้อนี้กินส้มตำ ส้มตำมะละกอแล้วก็หมี่ไวๆ
แม่ มื้อนี้แม่เพิ่นไปตัดฟืนบ่รู้ว่าเพิ่นไปหาหน่อไม้
ก็ยังบ่ฮู้เด้
อืม
เมื่อวานนี้เพิ่นไปอยู่ตัดพื้น
เพิ่นได้หลายแล้วบ่
ข้อยยังบ่ได้ไปเบิ่งอยู่เตาถ่าน
ข่อยว่าข่อยสิมาเบิ่งอยู่เลย
ตอนนั้นเป็นกองนั่นก็ เพิ่นได้ประมาณรถหนึ่งก็น่าจะได้หลายเลยติ
น่าจะได้หลายอยู่มั้ง
มื้อนี้ก็ทางไอ้วันเพิ่นแปลงรถให้น้องแหล่เนาะ
เพิ่นอันนั้น แม่
แบบรถมันแบบขี่ไปแล้ว มันมักดับหั้นนะ
มัน อืมเพราะว่า
เพิ่นก็เลยแปลงให้
วิวมันอันน่ะเปื้อนเกินเด้
แม่น
คอยคันคอยไปแป้งอยู่อยู่หานาเสียตั้งหาสิบพันผู้ได้อันน่ะล่าง
บ่ได้อันนั้นบ่ได้แกะจักเทื่อ รถก็ได้ แบบมันแปลงไปเทื่อละน้อยหั้นแหละ
เออลาตีเพิ่นมาตามเลยบัดนี้
ก็เรียบร้อยแล้วบัดนี้
แม่ลวกลวกบ่สุกปานใด
ลวกแบบพอดีกินน่ะแหละตำเอา
เอิ้นเพิ่นมาตามเลยน้อง
มาบัดนี้ เพื่อนละตีฝีมือเพื่อนละตีเหมือนเดิม
ตำตำแบบ ตำยังเกาะตำหมี่
<laughs> ข่อยลงเว้าตำข้าวปุ้น
เหลือ สองห่อก็ได้หลายเติบเลยนี่
ได้หลายแล้ว
เอาเข้าไป
บ่เผ็ดปานใดเผ็ดหลายบ่แซ่บ
เดี๋ยว
ล้างอันนี้ก็ได้แป๊บนึง
พอบอกเสร็จเป็นพอละ
พอแล้ว
คันต้มหมุนคันต้มออนไลน์แล้วมันสิหมุนเบิดเนาะตาม ใส่แจ๋วมันเลย
กระเทียมเบิดเพิ่นอยู่ใส่
มา
เลือดตาเราไปจองก่อน
ได้เลยได้แบบนี้เนาะ
สำรวจไม้แบบนี้ เสียงมันแบบภายในนอกนี่เนาะ
แม่
รถเขายังขักเสียงดังส่วนเพราะว่าคอยเปลี่ยนติดรถเสาร์นี่ เปลี่ยนยางรถ
ใส่น้ำตาลเด้อหน่อยหนึ่ง ลืม
น้อยหนึ่งพอโหลลง <laughs> โหลลงเบิดถงพอแห้งแล้วเนาะ <laughs>
อันนี้ก็ใส่ได้หนึ่งเนาะ
โอ้ยเว้าเป็นตาหัวกะดอ
น้อยหลายก็บ่แซ่บเนาะ
อืม
ใส่ได้หลายจึงแซ่บหลาย
ใส่หลาย
ใส่หลายแซ่บหลายใส่น้อยแซ่บน้อย ทางนั้นก็แป้งแล้วแล้วก็ลองบัดนี้ลองติดเบิ่ง
เอาอันนี้ใส่เลยบัดนี้
ปลาแดกเป็นอันกระปุกเลยเนาะเป็นกระตุกเลย
พอก่อน
เดี๋ยวนี้อันนี้จะมีแบบกันไหม ลองขึ้นเบิ่งแล้วบัด
ได้แล้วเสร็จแล้วเนาะ โอเคเอาหมี่
เพิ่น
ขอแต่แบบมันมันบ่ดับก็โอเคแล้วโลดนะ
ใส่เลย
เพิ่นแปลงเป็นเบิดทุกอย่างแล้ว
อืม ยวกยวกพี่น้อง
เยอะเยอะ
เอาหน้ามันทันได้มาใส่จังได้
เอาน้ำใส่อีกหน่อยหนึ่งก็ได้
แม่
มันแห้งโพดเนาะ
มันเดี๋ยวเขาจะจับ
ตักเอาใส่บ่วงนี่แหละ เอาใส่ใส่
เป็นตาแซ่บอีหลีบาดนี้
ใส่ปลาแดกลายเข้ม
ตำยังบ่แล้วก็น้ำลายแตกแล้วนี่โธ่
มีตำหมี่
อือ
โอเคใส่
สิมีเสียงโหลดเนาะเพิ่นลองโหลดทางนั้นก็
เด็ดไปเด้
มันต้องเอาอันขี่ด้นๆมันจังบ่นั่นมันจะคือหม้อ ถ้าเอานั่นแล้ว
หรือว่ายังเป็นอยู่บ่คือว่าตืดๆตืดอยู่
ชิมกันเนาะ จาง พอเลย
ใส่ซองจานที่เก่าบอก
จานเดียวเลย กินน้ำกันแต่แซ่บเนาะ
กินนำกันหลายๆคน
ตำมีไวๆเลย
ตำหมี่ไวๆบวกกับตำมะฮุ่ง
เอาตำแบบธรรมชาติเนาะ อยู่ห้านเพิ่นสิมีอย่างลูกซีนบ่
อืมมันผักบงมันเป็นอย่างนั้นเนาะ
อยู่ที่มันบ่มีโขกเขาก็ตำอย่างนี้แหละ
ตำแบบบ่ได้ใส่ผัก
ผักมันกิน เนี่ยมัน
แล้วแล้วบัดนี้ อือฮึ
ที่บอกไหมคะ
จะจับแต่ไป
มาบัดนี้
มามาพี่น้อง
กินตำ มาเด้อ
แซ่บมีตำหมี่นะจ๊ะได้เข่าเอาไปบนหนักก็ได้ เอาไว้ทางนี้ก็ได้ก่อนเอาไปลง
น้ำมัน
มีตำมังหุงแล้วจ้ะตำหมี่ตัวนี้บวงจะไหน
อืม อันนี้บวงเขาเลย
เรียกบัว
มีหัดบวงกันละบาด
จำจอง
ให้เท้าอิ่มแล้วบ่
กินได้ไหม
อันนี้กิน
อิ่มแล้วบ่
จานนี้ก็ตักจานนี้ก็ตัก
ซีมเบิ่งว่ามันคือกันบ่บ่ตัวนี้นะต้องเอาน้ำใส่เทิม
อืม
อืม
ตัวนี้บ่มีน้ำ
อืมมันรสชาติมันจะไงวะ
รสชาติต่างกันบ่
คาร่นนะเด้อ
หรือว่าเป็นน้ำปลาแดกบ่ ปลาแดกใหม่เลย ตำหมี่ออกมาเด้อ
รสชาติมันเป็นไงเนาะ
มาเด้อ
วันนี้ทำไมเจ้าทำไม่เหมือนวันเมื่อเมื่อลือ
ปลาแดกข่อยมาแต่เฮือน มันก็บ่คือกันเลย
เพื่อนเนี่ย ไปแดกกระปุกเนาะ
แซ่บได้ประเด็
ก็บอกปลาแดกกระปุกใส่
เอา
ปลาแดกปุกบอก
ปลาแดกกับปุกแต่มันต่างกัน อืมบ่คือกัน
ปลาแดกอ้ออันไหนแล้วก็เห็ด
อืม
นะ ไว้
มันบ่ได้แซ่บตัวสีแดงอะ แซ่บ ไปเผาอิ่มแล้วจ้ะเนาะ
อืม
อืม เอาเราไปนั่งข้างหลัง
เราบ่อิ่มแล้วกินน้ำหมดได้แล้ว
อีกินไม่ได้แล้วอีตามอี
ลูกหลานตำแดงโพด
แม่น่ะแดงพูด
มาใหม่ก็ได้มีผักขะแยงใส่ด้วยเนาะ
เอาหัว
หัวอย่างนั้น
เอา <laughs> ว่ากันหัวเนี่ย
ไปเล็ก
กินข้าวเพลนบ่เนี่ยพากินข้าวเพลนบ่
หยิบได้เลย
ข้าวเพลน
อืม
อ๋อ
เนื้อไม่หรอกขอรอ
มันเสียวมันเก่า
เมาน้ำมันนะน้ำมันแอสซัง
แซ่บ
เอาหลายเนาะ
อืม อืม เต็มสิบ
แถวก็เอามามือลาได้
อืม
ย่างบ่มาบ่ไม่เท่า
มานำแต่โทษ
อืมได้
อืม บอกคือจะ
แต่โทษมันไปที่นี่มาเจ้าเอา
อยู่ทองไงเนาะ วันนี้วันนี้
เริ่มอิ่มแล้ววันนี้เนาะ
เงียบเหงาแท้
อิ่มแล้วว่าทางนั้นคือหัวแท้
แซ่บแซ่บ
หัวนี้ผัดเบิดเลย
ตอนมีขายดีขายดีเนาะ
อิ่ม
ตำมังหุงกินพี่น้องแซ่บ ตั้งแต่ประกอบแล้วเนาะบันนี้รถเนาะ
เนี่ย
เป็นแป้งรถพี่น้อง
ประกอบไปแล้วก็รับคือกัน
อืมได้ดอก
แต่อยู่
แต่ว่าไข่ไข่กว่าเก่า
อืม
ให้กว่าแล้วล่างครับอยู่แล้ว
อีหยังอ่ะนะ
คือหัวเก่งแท้
เพิ่นมักยิ้มมักหัวเพิ่นน่ะส่วนข่อยซื่อ
หัวเป็นบางเวลาเนาะ
ว้าตะเบิดแล้วเนาะบัดนี้เนาะเออแป๊บเดียว
จริง เยี่ยม อืมเปิดแป๊บเดียวพอละ เบิด แซ่บ ไม่เท้าก็อิ่มเลย นี่อยากเมื่อนะไม่เท้าเนาะคำ
ไม่เท่าเราบอกให้มือส่งเรา
มือเพราะเย็น
นี่นะไปมาละ
จ้า เราจะได้พืชกับคำมาอยู่มือ
เจ้าของดินแค่นี้นะเป็นซื้อดิน
ไม่เท่าบอกให้มือส่งเลย
โอ้เพิ่นจ้างรถมาเนาะ
เยอะมากพอดีแล้วเบ๊โดนในปาก
แม่
โยน
มากินตำบักหุ่งแล้วแล้วบัดนี้ไผก็อิ่มแล้วเนาะอ่าแม่เฒ่าสิเมื่อแล้วบ่
มือ มือก็ได้สวัสดีนะ
อืม
สบายดีแล้วมือแล้วนะ
โดย <laughs> เมื่อกับ
สวัสดี
พี่นาง
อะเราซื้องานนำเก่า
มือป้าอะไร
ยังสิมาแหวอยู่ดอกสักหน่อยก็มา
โดย
เออ เมื่อใดที่บุตรตรงมานอนนะ
ค่ำแล้วพี่น้องเอ้ยแม่เฒ่าก็สิเมื่อเลย
ที่ใครจะมือมานอนมาแล้วมันนอนตู้พานเผื่อ
ปึ๊บ
ก็นอนที่ เนี่ย
อยากดูว่าคือน้องไปเลยค่ะ
เยอะเยอะที่เลือกผานะ
เนี่ย
เออ
ตัวแล้วนะมาเดี๋ยว
อ่าถือผ้าเมื่ออืมผ้าก็มาสองอันมานะ
โอ้ยมาเฮ้ยดาวเอาชีตัดพื้นแต่พื้นพวกโลก
เออ
ถั่วตามที่เพื่อนเข้มปลาแดก
ปะขึ้นเลยค่ะ บุขึ้นโลกขึ้นโลก
หมู่ข้อยคือกันนะ
เออวิทย์อัน
ผู้ใส่ มันบอกแบบ
วิทย์ทางเปื้อนก่อน แดดได้ลีมื้อนี้
แม่ต้นก็ไม่ได้มีไหน เออน่าสิบพาลมสัญญาเลย
ตัวเก่าก็บ่เห็นเนาะ
เมืองค่ะมันต้อง
จับดีๆเด้อผ้านะคือว่าห่ออยู่ แต่เถาเมื่อแล้วบาดนี้ กอดแอวข้างใน
เอออย่าทิ้งหน่อยทิ้งขาด
อืม โอ้แดดเลยมื้อนี้ มา ประกอบบัดนี้
แม่น มีขาวจนซ้ำเลยที่จะเลือดได้ชุมทางเลย
ใส่บกตานะ
บ่ใส่กันเนาะเก่งเกินเตง
ใส่แล้วมันมันอันนั้นเด้อเฮ้ย
มัน
มันรู้สึกว่า
แม่
วังเวงวังเวง
เบาๆบ่
มันบ่ลื่งแม่น
เออต้องได้ใส่เลยค่ะเนาะ ขากแล้ว สร้างแป้งเด้อพี่น้องบ่แม่นสร้างม่านเลยนี่
มาทั้งแปด
ว่ารวมกันเนาะ
อืม ลบกันลบสอง
ได้ได้ทำนี้กะ พอขี่ไปสะดวกสบายก็ถือว่าโอเคแล้ว อืมแล้วเราก็จะหน่อยไปเลยเป็นพากันเอางานใส่ลงรถแล้ว
เจ๊ไปใส่แล้ว
บ่แม่นอยู่ในรถอันไอ้ทงบ่
ใส่ตั้งแต่ว่ากระต่ายแบบนี้เนาะ
ได้บ่
เป็นอะไร
<laughs> สิใส่ยังยังสิใส่ได้อยู่บ่
ประกอบเขาเหมือนก็
ได้ใส่ใส่ปลาไหวคือเก่า
เรื่องได้ก็ได้แล้วเอาไม้ได้มาใส่เลยเอาไม้หนีบเอา
<laughs>
แต่ว่าคือบุเขาคือเรา
แล้วกระตาก ใส่แล้วมันจังมีแนวโปงหันโปงนี่
หนึ่งสองสาม
ปรุงบ่ได้เลย
บ่ได้บ่
เฮีย
ได้อยู่อันเบาๆนะ
เออตัวใดนะก็
อืม
หนึ่ง
บ่ได้เนาะ
สองสาม หนึ่งสองสาม รู้สึกว่าน็อตหายตัวหนึ่ง
อืม
อยู่แถวนั้น
หรือว่าเออไม่ละมันบ่มีนี่นี่ตัวบ่มีตัวหนึ่ง
โอ้มัน ตัวนี้ตัวนึงตัวอยู่ห่าง
ลืม เคยเห็นอยู่บ่มี เกี่ยวแล้ว
เรียบร้อย
อากามามาตั้งฝา
สิ้นเออกลางปลาก็เอาใส่
<laughs>
เรือเรือต้ม
อ่ะตัวไหนตัวกลางป่าเออ
เหลือแต่ก้างเนาะ
สีมันกินกันแล้ว
ส่วนจีนกินหมดเลย
โอเค
กลางปลาแบบมันจะเห็นเนาะ
ฝา
อืม
กลางปลารถจักร มอเตอร์ไซค์
หมดกัน โอ้โอ้ตัวหกเหลี่ยมยังพอแล้ว
นี่
อืม
ให้จะมี
หกเหลี่ยมไปแล้วต้องไปแล้วนี่
นี่สินะ
วันนี้ตัวหนึ่งเอาไปแล้ว
อยู่ในในรถนะมาจาก
รู้สึกว่าคือมันบ่ถึง
เอาออกแล้วพอนี่เขาไปเห็นเลย
บ่แม่นใช้ตัวพิษนะ
มุกเดียมอยู่พี่มุกเดียมสาม
เอาไปละ
มุกเดียมในหันบ่มีเธอ พอดีก็
วางเนาะ
อืมคือบ่ขาวกัน
โอ้โห
เอาออกไปแล้วเขาบ่ได้เนาะ
โอ้ผมอ่ะ
อืม
มันเป็นกิ๊บมันออกเพราะเบิ่งก้อนอย่างกิ๊บมันรุดออก
บ่ได้มันก็ยาก
มันมันมีกิ๊บด้วยนี่
อ่ะตกเลย
บ่มันเป็นน็อตธรรมดา
เป็นน็อตวะ
อืมเป็นน็อต
บ่ใส่แหวนอันนั้นบ่ใส่แหวน
อืมออก
แหวนก็บ่ถึงบ่ระหว่างติ
อืมอันนี้มัน หลุดออกได้นี่
อืม
มันแม่นน็อตมันนี่บ่ มีน็อตข้างนี่บ่
แต่ตัวนี้ได้ผม
ปกติมันต้องน็อตตัวนั้นอยู่แล้วนะ
แต่เอาตัวดำตัวนั้นมาเบิ่งตัวดำ
ใช่บ่มีตัวดำนะ ตุ๊กตานี่ มันมีมันก็ตัวนั้น
อืมตัวนั้น
ตัวไหน
เออบ่ตัวยาวก็แม่นบ่บ่
อันซุมนี้สิถืออยู่ซุมนี้ บางตัวมันก็บ่มีนะน็อตแล้วนะ
จะใช้อันหนึงแล้วนะ
นี่ตัวนี้ล่ะ ตัวนี้เป็น
โอ้มาจน
ห้องหยัง มันมากับตัวนี้แล้วอันเดียวกันอย่าง
เอาตัวนี้ใส่ตัวนี้เนาะ บ่ถึง
บ่ถึงนะบ่แม่นน้อยกว่านะมาแม่นถึงวะ เออตัวนั้นแหละแม่นแล้วเท่าตัวนั้นแล้ว
ว่ามันคือรู้สึกว่ามัน มันบ่แม่น
แม่นเหรอ
บ่แม่นตัวนี้น็อตน็อตดำ น็อตดำตัวนั้นพู้น
นักกุ
น็อตน็อตเสียเลยนี่
อืม หามึงเท่านั้นด้วย
ตัวสีดำเห็นบ่อยู่ฮะ
โอ้ค่ำแล้วอะ จากมันมืดนี่พี่น้อง เดี๋ยวเพิ่นแป้งรถให้แล้วเพิ่นก็สิประกอบ ใส่บัดนี้ อืมค่ำแล้วมื้อนี้กะ เมื่อวานนี้อนามัยกับไม้พามีเพิ่น แป้นเบิดแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ย แบบเก็บก่อนบอกก่อนบอกไปกองไว้บนเดียวกันเลยเพราะว่า เฮาหามาไว้หนังไว้อหยังนี่แหละกะ ไว้เต็งนั่นเต็งนี่เนาะพี่น้องแถวแคมนี่แหละ จากหกแน่แล้วก็ไอ้พามีเพิ่น พาอนามัยเมื่อวานนี้ แปลนเบิดแล้วบัดนี้ ทางนั้นก็พื้นแม่ตู้เพิ่น เพิ่นมาแต่ละมือเพิ่นก็เก็บมีแต่มือนี้เพิ่นถือมาถือผ้ามาสองดวงแต่ว่า ไปหน้าเพิ่นก็บ่ได้มานำ เพิ่นก็บ่ได้หาซ้ำแม่ตู้กะ บ่เป็นหยังดอกพี่น้องเอ้ย บางมือเพิ่นก็บ่ได้ตัด เมื่อยแล้วแม่เฒ่าเพิ่นก็ได้เนาะ มาดินคู่มือแต่ละมือก็ย่างมาบางเทื่อก็ มีคนมาส่งเพิ่นมานำเพิ่นเนาะพี่น้อง เก็บ สะอาดงามตาแล้วบัดนี้ แถวเฮือนแม่เฒ่า พอดีทางน้องเหลมามื้อนี้กระทางไงวันเพิ่นแปลงรถให้พอได้ขี่สบาย รอแม่ตู้เพิ่นงามงาม นี่ แต่ว่าเพิ่นยังบ่ได้เอามือพี่น้องเอ้ยเอาไว้อยู่พี่ก่อนเพิ่นว่า ถ้ามือใดอัน สะดวกก็จังเอามือเนาะ สะอาดงามตาพากันอนามัยอนามัย กับอายพามีเพิ่น ตอนนี้ก็ค่ำแล้วพี่น้องเอ้ย ทางแม่ตู้เพิ่นก็เมื่อนำพี่นางเลย พี่นางเพิ่นเมื่อส่ง อยู่ทางหน้าพี่เพิ่นก็กำลังประกอบ รถจักรอยู่ โกบรถจักร
เลิกเจอดี
มือ จับไว้นี่เลย ไม่ได้กันไม่ช่างนี่นะ โอ้ยางห้องสูบ ก็ลากก็ต้องหา ยางห้องสูบ นี่เพิ่นบ่พบท้องโตเด้อ หามาใส่จักไปใส่
<laughs> มันเหี่ยดิ
มันเฮียแต่โดนนั่นดอกมันเดียวนี่
เออแต่โดนแล้วมันเดี๋ยวนี้
มันอยู่ในเนาะไปบ่เห็นแหละว่ามันเหี่ย
มือมือหน้าตัวทางท้ายมันนะ อันนี้ทางหน้าขวดไปเลยเห็นรถ จักรถจะเข้าเลย คือว่าทนขนาด
โอ้ยหลายหลายปีแล้ว
มันยังไปได้อีก น้ำมันมันไม่ย่อย สูบ สูบของแท้อยู่ น็อตบ่มีก็ไปได้
อืม ผมมีดับ
มันก็อยากดับนั่นแหละมันหิววุบ
ตาก็เปลี่ยนเรียบร้อยเห็นหุ่งแล้วบัดนี้ โอ้ ยังไม่ได้ล้างเลย มีแต่ขี้ตม ใส่ลีน อันนี้ก็จะไปใส่รูดออกไปเลย
ท้าย สุดท้ายแล้ว
นี่สิ่งสุดท้าย
แน่นคือเก่า ตัวนี้มัน โอ้อยู่นี่เนาะ มันฝากไปหันตึนเขาก่อน <laughs> เจ้าเอิ้นกลางป่าเลยเห็นบ่เอาตัวนี้เขาก่อนเลย
ที่ใส่กระตาเนาะ
ล็อกปลูกแตกเลยของสายก่อน
อืม อันหนึ่งนะลูกข่างนี่
หันออกกันยังหันออกกันละ
ผ่าไม้บ่มีนะบ่มีนะตีคือเขา ตีเป็นหูแล้วไม้อยู่
เลย ตาหุง
แต่ว่าโอเคเลย แต่ว่า
แม่นแล้วบ่ย้านตำรวจบัดนี้
ใส่คือเก่า
ต้องไปจอดไปยังอีกเนาะมันใช้เวลา
คันมีตู้นี่ข้อยจอดให้ได้
ก็ได้นั่นแหละเขาก็ใช้ถูกคือกันแต่มันโดนเขาเลย
มาบัดนี้แปลงแล้วแล้ว พอได้ขี่บัดนี้เนาะ ค่ำมืดแล้วพี่น้องเอ้ยอ้าวจากคลิปนี้กับทางน้องแหล่สิขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ก็เด้อพ่อแม่พี่น้อง ถ้าน้องแหล่ว่าผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆก็ขอบใจทางพ่อแม่พี่น้องที่รับชมคลิปของน้องแหล่ตั้งแต่ต้นจนจบที่บ่ความโฆษณาโดยจากคลิปนี้ก็สิขอลาไปก่อน ขอกล่าวคำว่าสบายดี